เอ้ยมีเรือคนนะขวามือ
โล โล
เอาไงเรือคนหรือเรือผี
เรือผีเอาเรือผีเรือผีสนุกมาก
เต้มดูดาบดิ
ขวามือตรงช่องแคบมาลากาน่ะเรือคน
ฮะเต้ไอ้เหี้ยดาบอีเวนต์นั่นน่ะโคตรเท่ หาปู
ลงไม่ห้อยเหรอไม่เอา แล้วก็แต่ก่อนเขาออกอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ไม่ออกเกลียด คุมอาหารป่ะ ทำปูขาย
เรือผีมันอยู่ตรงเกาะเลยเต้
จริงนะเว้ยแต่ก็สังเกตนะผู้หญิงที่มอเดินมองเราด้วย แต่ว่าเฮ้ย ผู้หญิงที่มอเดินมองเราเต็มเลยแต่ไม่ เกี่ยวเลย เอาเซิร์ฟเวอร์จะปิดอีกประมาณ15 นาที what the fuck น้อง
อ้าว
ไอ้เหี้ย
เรือปิดเราของเรานี่
จำได้แล้วที่มันบอกเมื่อวานไง ที่มันบอกเราเมื่อวานอ่ะ
กูคิดว่าปิด9 โมงไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยตอนแรกคิดว่า9 โมง
เออ
ปิด4 โมง
รีบไปล่าเรือ bounty ให้จะเสร็จ
แล้วมันจะปิด แล้วมันจะปิดนานไหม
ปิดนาน
จะปะทะแล้วเรือ bounty เนี่ย
ต้องถาม
ไหนวะ
ปิดนานเลยเหรอ
อีกประมาณ2 ชั่วโมงแบบไม่รู้ปิดกี่โมงอ่ะ
น่าจะไม่นานหรอก เดี๋ยวลองไปเช็คในนี่ก็ได้เพื่อน
เฮ้ยมึงจะสั่นกระดิ่งน้องเรือเยอะแยะเลยขวามืออ่ะ
มันได้ยินด้วยเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ย เวลาพูดมึงได้ยินไหม
มันอยู่ตั้งไกลนะเว้ยเฮียมึงที่ความเป็นจริงดิเฮียเร็วอยู่ตั้งไกล
เดี๋ยวกูคุมเรือนะพวกมึงเตรียมยิงนะ
อือฮึ ไว้ใจกูได้เต้เรื่องยิง
เออขับเรือก็ไว้ใจกูได้เหมือนกันอ่ะได้ยินเสียงทิ้งสมอต้องมา
ขวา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 
ช่วยกูนะ
พูดเลยพูดเลย
มึงไว้ใจกูไม่ได้สักอย่าง
กัปตันบอกได้เลย
ไม่ได้ยินเสียงทิ้งสมอต้องมาช่วยขวาขวาเหรอ
อืมขวาหน่อยเกาะขวาแล้ว
เดี๋ยว อ๋อ หนึ่งช่องแมปปะทะเรือ bounty
ดีนะเรือพวกเนี้ยมันไม่ต้องหมุนเยอะเหมือนเรือสามเสา
เออมีเรือคนจอดอยู่ด้วยอ่ะ ที่ท่าทางขวา
ล่อเรือคนก่อนปะล่ะ
กัปตันเป็น
อืม
กัปตันเป็นใบฟางเอ้ยคนไทยนี่หว่า มันชื่อใบฟางอ่ะ
เออกูว่าล่อเรือจอดเดี๋ยวไหม
ว่าไงอ่ะ
ไป
อืมน่าเรือจอดน่าสนใจ
เลี้ยวเลย เดี๋ยวเลี้ยวให้ เดี๋ยวทิ้งสมอให้ยิง
คนไทยนะเว้ย ชื่อใบฟางอ่ะมึงดูดิ
ขอยิงเสาครับ
เออต้องยิงต้องยิงต้องยิงจริงทางเรือมันนะ เลี้ยวทันไหมเนี่ยกูทันโอเค
มึงจะซัดเลยเหรอได้ดิ
ต้องสัตทิ้งเพื่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราเล่าเรือวาตี้เดี๋ยวมันมาแจม เดี๋ยวจะเตรียมทิ้งสมอนะถ้าเกิดเข้าระยะเราทิ้งสมอเลยแล้วเดี๋ยวดึงสมอขึ้น
ซ้ายขวา
ฮะยิงซ้ายเพื่อนเดี๋ยว จอดให้ยิง เดี๋ยวทิ้งสมอขึ้นแล้วหุบไปเรือ เดี๋ยวกูหุบไปเลยพวกมึงเตรียมทิ้งสมอ มึงทิ้งสมอเสร็จแล้วเอาขึ้นเลยแล้วเดี๋ยวกูหุบไปเรือให้ตามนั้น เข้าระยะยิงมึงกล่าวเองเลยนะถ้าเข้าระยะยิงแล้ว
อ๋อมันอยู่นี่ The Ripper Hideout
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันมาแจมเดี๋ยวมันมาแจมไม่เอา
อืมใช่คิดถูก ทิ้งห่างๆหน่อยนะเต้ห่างๆเลย เพราะว่า
ไม่เป็นไรเรือมันเป็นแนวตั้งเว้ยตอนเนี้ย
ในกล่องมันยิงเราได้ไง
ประมาณนี้พอปะ
พอแล้วมั้ง
เออทิ้งสมอเลย กูไปเรือ ยิงเลย
อ่ะให้พวกกูเอาอันนี้ขึ้นไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ ไอที ยิง
อะไร
อันนี้ต้องยิงข้างบน
ยิงเลยยิง
ถ้ากระสุนเข้าต้องยิงข้างบน
กูไปเรือให้ละ
เสาหักเสาหักเสาหัก ไม่หักหรอไม่โดน
อุ้ยกูโดนยิง อ่าชุบกูด้วย
ชุบได้ชุบได้
โดนอะไร คนเหรอ
มันโดนอะไร
เออ
คนดิ
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
นั่นดิ
เฮ้ยหักขวาหน่อย
ยิง
ไปเรือ
ขวาเหรอโอเค เฮ้ยขึ้นเรือขึ้นเรือ
เฮ้ยคนขึ้นมาเออ
เจ็บเจ็บเจ็บตาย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 
ฟ้าผ่าเหรอ
อุ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ตายไอ้สัส
มันกระโดดมันกระโดด อุ้ยยี่กูลงมาข้างล่างกูโดนอะไรเนี่ย
โอ้
อ๋อเรือไม่นิ่งเพื่อนมันพายุเข้าอ่ะ
ตายหมดเลย
ฮัลโหลครับ กูตายอยู่ข้างล่าง ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
มึงฮัลโหลใครเนี่ย
นั่งเล่น ให้มาทำอะไร เกมผีเหมือนเดิม
ไอทีซ่อมเรือนะ
เกมจะสลัด ไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูว่าเราไปก็ได้นะ
ต้นเรือ
ปล่อยก็ได้พายุมันเข้าอ่ะเออ
หืม อะไรนะ
ไปเดี๋ยวกูทิ้งไปเรือเลย
ยังอยู่เว้ย
เสียงกระตุกนะที่
อุ้ยไอ้เหี้ยมันยังอยู่น้อง
พูดว่าอะไรฟังไม่รู้เรื่องเสียงกระตุกกระตุก
ไปเรือออกได้เลยเรือออกได้เลยไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ฮ่าฮ่า
ลงมาไม่ทันอยู่แล้ว ขึ้นมาทันก็มาเลย ซ่อมเรือซ่อมเรือซ่อมเรือ
เดี๋ยวกูซ่อมเอง
มันก็ซ่อมเรือมันอยู่เว้ยเราไปล่อเรือบอลตี้ดีกว่า
ไม่มีอะไรเสร็จแล้วเรือ ซ่อมง่าย ไฟใจสุด
น้ำมึงมิดไม่หมดหรอกเพื่อนฝนตก
ตลอดเลย
เอาเหรอ
อ้ำดูแบบที่หน่อยเพื่อน
ครับ
ไปล่อเรือผีกันดีกว่า
เธอได้ยินแล้ว เธอว่าไงนะ
ทันมอ9 นาทีกูว่าไม่ทันแน่เลย
ตอนแรกเธอบอกเขาว่าอะไรเนย
อะไรนะ
โอเค
เอ้ยมันตามตูดมาว่ะ
ไม่พูดว่าอะไรตอนแรกที่เขาบอกเขาไม่ได้ยินอ่ะ
มันตามมายิงตูดเราเพื่อน
แล้วมัวแต่คุยกับใครอีกก็ไม่รู้
ซ่อมอยู่
รอดไหมหรือว่าเราจะไปเอาเรือผี
รอแม่งเลยดีกว่า
โอเคเดี๋ยวกูกลับเรือให้ไม่ต้องห่วง
มันเอาแล้วเรือผีเพราะเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ก็จะปิดแล้ว
ดึงสมองขึ้น เว้ยกลับเรือกัน
เฮ้ยขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยมันขึ้นเรือมาน้อง อุ้ยไอ้เหี้ยกูตายชุบได้ปะ
โดน
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
ฮ่าฮ่า ได้
คุมเรือคนนึง เออรอแม่งเลยเหี้ย มาเดี๋ยวกูคุมเรือต่อ
กวาดแม่บอกให้แค่ถูพื้นติดหนี้แม่ให้ถูพื้นกวาดไปแล้ว
เรือมันอยู่ไหนวะ
I'm a long way home.
ก็กวาดเลย
It's a long way home.
กวาด
เรือหายไปไหนแล้ววะ
นี่ไงยิงอยู่นะแต่ไม่รู้ยิงอยู่ทางไหนนะ
ข้างหลังเรานี่ปะ ไม่ดูอ่ะ
ไม่เห็นนะ มึงจะขับเรือใช่ไหมอ้ำ
ไม่เรือมันต้องคุมไปตอนเนี้ย มันต้องจับน้ำอะขึ้นมัน
เอาเรือชนอะไรอะ
เฮ้ยโดนยิงอีกเหรอ
ไม่ได้โดนยิงมันอยู่ในคลื่นยักษ์เรือมันแตกอยู่แล้ว
ไม่เห็นแล้วว่ากูขึ้นมาข้างบน
เรือมันแตกเพราะคลื่นซัด
อ๋อเรือรั่วเพื่อนเดี๋ยวนะซ่อมเรือก่อน โอ้อยากล่อเรือผีอ่ะเนี่ย
นี่ไงเรือมันอยู่ตรงทิศ
อะไร หืม
เรือมันอยู่ประมาณ190ของเราอ่ะ
เรียกเขาปะ
เรือ ผีอยู่ข้างหลังเรานี่หว่า
เป็น360 องศา
เดี๋ยวก่อน
เหรอวะเรือผีเหรอ
เออ ใช่ใช่ใช่เรือบอลตี้เพื่อน เนี่ยชิดตรงยัง น่าจะตรงแล้วนะ
ทิศตรง
เออต้อง W ขึ้นไปโอเคต้องขวา เอาสมองขึ้นคนหนึ่งได้ปะ
ใช่
เข้างานกี่โมงเนี่ย อืมงานอะไรดิ แล้วทำอะไรกันนะ เมาส์
ดู map ให้หน่อยดิทีมึงยืนตรงเห็นปะ มันจะมีรูดู map อยู่
อืมเห็น
ไปล่อเรือผีดีกว่า
เรือผีอยู่ทางกาขวาเราเลยตอนนี้ต้องหันขวา
ได้ยินเขาปะ
ขวานะ
อืม ขนานกับเราเลย
โอเค
หนึ่งช่องแมป
ปรับเป็นเรือแป๊บ
จะดูอะไรหรือเปล่าจะหรือจะคุยกับเพื่อนหรือเปล่า
มันอยู่ในหมอกนี่แน่เลยวะ
โอเคตรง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 ได้เลยเนี่ยซ้ายซ้ายเนี่ย
อันนี้เหมือนเป็นพายุอ่ะไอเต้
เนี่ยเนี่ยนี่ที่นี้ที่นี่เลย นำทางเลยนำทางเลย โอเคตรงเลยตรงเลยตรงเลย
เนี่ยเซิร์ฟจะปิดน้อง
ไหนว่าเรือ มองไม่เห็น คลื่นสูง
ไม่ใช่ขวาหรอก
หมอกไง
คือ
เฮ้ยหันขวาหน่อยเต้ ขวาขวาขวาเลยขวาดูกลับขวาเลย ไปทางนั้นได้ไงวะ นั่นไงนั่นไงเห็นแล้วขวาน่ะ
พายุเข้านะกูต้องคุมเรือ
ขับเรือตลอด
เรือหมุนยากมาก อ๋อใช่ป่าวะใช่ไฟนั้นปะ ไม่น่าใช่
อยู่หน้าเราเลย
เออ
ไม่ยังก็
เห็นเรือผียัง
ยังไม่เห็นที่อะไรเลย
เมื่อกี้กูเห็นอยู่ไปไหนแล้ววะ
ดู map ดิดู map ดีวะ
เนี่ยอยู่ขวาเราเนี่ยแต่กูไม่เห็นข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเลยเนี่ยข้างหน้าขวา แต่กูไม่เห็น
โอเค กูว่ามันอยู่ในหมอกในอ๋อกูเห็นละมันจะอยู่ในหมอกกับเพื่อน เรือรั่วนะเรือรั่วนะ
อะไรมีกัปตันเป็นใบเฟอร์ใบฟางคืออะไรใบฟางอีกแล้วเหรอ
ที่อยู่ใจกลางทะเลด้วยนะ
เจอใบฟางอีกแล้วเหรอวะ
อุ้ยอุ้ยเราก็โดดลงมา
มาปรับไปเรือปรับไปเรือ
เพจ
ปรับไปเรือกันนะ
เออ
เฮ้ยหรือไปเรือถูกแล้ววะ ปรับไปเรือหน่อย
ไม่เราวิ่งลู่ลมเราวิ่งลู่ลม ไหนวะ อ๋อกูเห็นแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ซ้ายมือเราปะ
นี่เกาะไอ้เหี้ยนี่มันเกาะไอ้สัตว์ ไหนเรือ
มันดูทางซ้ายแล้วเนี่ยไปไหนแล้วไหนอะนั่นไงจอดอยู่ใช่ปะ
อุ้ย
เอาสรุปมันคือเรือบาลตี้คนนี่หว่า ยิงโดนไหม
มันคือคนเดิมอะคนเดิมอะ
ไม่โดน
ใบฟางเหมือนเดิมอะ
เออ
โดนโดน ยิงยากพี่
เออสวย
โดนโดนโดน
มันเป็นเรือบาลตี้คนเว้ยทางนั้นอะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงอยู่มีคนยิงอยู่ ข้างบนโดนโดนเจ็บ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  เยี่ยมคมน้อยสัส
ยิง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 ไม่เอาปืนใหญ่ยิงน้อง ยิงเรือครับ
ไม่เชื่อสมหมด
เอ้ยเหี้ย หักทิ้งสมอทิ้งสมอทิ้งสมอ ทิ้งสมอ ทิ้งสมอแล้วดึงขึ้น เออโอ้โหเหี้ยไม่ทันน้องเอ้ย
เฮ้ยพี่มันยิงคมยังวะ
ไม่ละ
อุ้ย
ต้องจอดยิงแล้วอ่ะเหี้ย
พ่อกูตาย
กูตายกูตายกูตาย
เฮ้ย มันคมไปปะวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเซิร์ฟจะปิดละ ให้ของให้มันไม่ได้ขายอย่าให้มันได้ขาย
ไม่แย่งของมันขายแทนดิ
เราเอาแค่นั้นพอ
ไปแย่งของมันขายแทนดิหยิบแล้วไปขายอ่ะ
เออจริงเทียบพูดถูกเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยมันมาซ้ำกูทันได้ไงวะ
มันโหดไอ้เหี้ยเหมือนแม่งว้าแบบบางทีอ่ะ
เออไปแย่งของมันขายดิไปแย่งของมันขายดิ
มันโหดหรือมันผลปีศาจไอ้เหี้ยเอาดี
ว่ามันแดกผลปีศาจ
หนึ่งนาทีเนี่ยไปแย่งของมันขายจังหวะเนี้ยเรือ bounty ห้าต้องโดนเรา ไปขึ้นเรือมัน
ยังขายไม่หมดเลยแสดงว่าได้อยู่ปะ
ไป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 
เดี๋ยวกูจะเปิดไมค์ Can I sell your item
นี่มันโหดหรือมันคนที่สร้างแล้ว
Can I sell your item อย่างเงี้ย
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน ลงเรือลงเรือ
เฮ้ยอยู่ข้างใต้กู
ปล่อยเรือเราเลยสละเรือไปละ
ครับ
ไม่มันอยู่บนเรือเรา
ครับ
ตาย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 
ไปละ
เฮ้ย
มันตายมันตายมันตาย
เฮ้ยเรือมันแตกเรือมันแตก
เอาของไปขายเอาของ นี่กูชุบอยู่
Can I sell your item Can I sell your item
พูดไทยเลยเพื่อนเป็นคนไทย เนี่ย
ขอขายของนายหน่อยดิเพื่อนของเยอะๆเบิ่มๆอ่ะ
เต้เอาของไปขายนะ
คือลือนะ
ไปกูซ่อมเรือนะกูซ่อมเรือนะ
เต้ของไม่ทัน
เรือมันแตกเพื่อนเรือมันแตก
ไอ้เหี้ยเรือพัง
เซิร์ฟรี
เรือ
เรือเราแตกเหมือนกันเหรอ
เรือเราอะ
อ้าว เซิร์ฟดีละ
เซิร์ฟรีกูบอกเลยเซิร์ฟรี
สวย สวยมันไม่ได้ขายจบ แค่นี้กูก็